ขณะเดียวกันทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสำรวจเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ปริมาณน้ำเนี่ยลดลงแล้วนะครับอย่างจุดหนึ่งที่เราไปสำรวจนี่คือถนนเข้าเมืองหาดใหญ่อย่างถนนลพบุรีราเมศซึ่งเป็นถนนเลี่ยงเมืองหาดใหญ่เองปริมาณน้ำก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับคือเมื่อวานนี้ระดับน้ำอยู่ระดับเอวถ้าภาษาใต้คือ ที เอ็ม เอล ที เอ็ม เอล นะวันนี้ระดับน้ำลดลงทั้งหมดแล้วครับนี่ภาพเมื่อเช้าเลย
ค่ะ
รถวิ่งได้หมดทุกเส้นทางทั้งขาไปและขากลับสอบถามเจ้าหน้าที่ก็ทราบว่าน้ำลดตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาแต่สองข้างทางซึ่งเป็นที่ต่ำยังมีน้ำท่วมขังอยู่จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายครับที่น้ำจะออกจากเมืองหาดใหญ่ไปยังทะเลสาบสงขลาเนี่ยนะครับน้ำลดจุดนี้แสดงว่าน้ำกำลังมุ่งหน้าไปยังท้ายน้ำแล้วเพื่อที่จะไปทะเลสาบสงขลาและน้ำจะออกสู่ทะเลนะครับส่วนถนนอีกเส้นหนึ่งครับถนนกาญจนวนิชสายเก่าสงขลาหาดใหญ่เอาเป็นยังไงบ้าง น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ
อุ๊ยโล่งอกคุณ
เออมาเมื่อเช้านี่เองคุณผู้ชมแห้งหมดแล้วรถสามารถสัญจรไปมาได้ตลอดเส้นทางตั้งแต่แยกน้ำกระจายไปถึงหน้าค่ายเสนานรงค์ไม่มีน้ำบนท้องถนนแล้วนะครับแต่สองข้างทางยังมีน้ำท่วมสูงเกือบมิดหลังคารถบัสครับ
เออ แต่อย่างน้อยที่สุดบนถนนก็น้ำลดลงแล้ว แต่ว่าแถวแถวเกาะหมีทางถนนกาญจนวนิชสายเก่าตรงนั้นเนี่ยยังหนักอยู่เหมือนกันนะ ที่เกาะหมีเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำไง
ครับ
เออ นะคะ
ส่วนจุดนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับในตัวเมืองหาดใหญ่เลยนะครับแม้ว่าระดับน้ำจะเริ่มลดลงแล้วแต่ก็ยังมีน้ำท่วมอยู่นะครับน้ำท่วมขังอยู่นะคือตอนนี้ไม่อยากให้ไว้วางใจเลยคุณผู้ชมคือตอนนี้สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดณตอนนี้คือการไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ติดอยู่ไม่ได้กินข้าวมา สี่ห้า วันแล้วครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ